អយយអយយរណអយពួរសំដី តាំងប្រុសតាំងស្រីតាំងអស់រឿលគ្នា អយម៉ែឪណោឈោកជា អយម៉ែឪប្រុសស្រីនាងអើយនាងអើយឈោកជា ត្រូវបើរុលគ្នា ពីថ្ងៃនេះតទៅអើយ ត្រូវបើនេះម៉ែណា ចូលយើងមកលេងពេញរូបពេញអង្គណាម៉ែណា ចាចា អូភយាយតែញញឹម នេះเอาหมดទេហើយនេះម្ចាស់គោ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อนะครับ ดูแลกล้วยหอมอย่างดี นี่แม่ครูมาให้ ฮะนี่ใส่เอวหน่อย ใส่เอวหน่อย โอ้ ผ้ากันเปื้อนจากเจยานะครับ อ่ะพอ ครับมือซอสุรพงษ์บรรจงศิลป์นะครับ ดาวร้ายสุรพงษ์นะ ความสามารถเยอะนะครับซีซอได้นะครับ ร้องได้ แล้วมีเมียเยอะ ฮึบฮึบจะจะจะ โอ้ผู้ใหญ่เราจัด ร้องจบปรบมือ นะอุทิศให้ผู้วายชนนะครับ บาทก็เมียนกันตรึมหมอลำลูกทุ่งนี่หนังจันรีงไงนะ พงเกิดเรื่องจันรีงก็